Hello guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic กันอีกเช่นเคยเสมอไหร่แล้วนะครับผม <laughs> เราเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแบบจะเป็นแนวสร้างเครื่องยนต์นะครับผมหรือสร้างอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับผมทุกคนอาจจะเคยดูมาแล้วนะบางคนอาจจะไม่เคยดูนะครับผมเดี๋ยวทุกคนคิดว่าผมมาในเกมวันนี้ผมจะมาทำอะไร เราไม่ได้มาสร้างรถเราไม่ได้มาสร้างหุ่นยนต์หรือมาสร้างอะไรนะครับผมเราจะมาวาดภาพกันนั่นเองนะครับผมเกมนี้เป็นเกมสร้างบ้านไม่ใช่เป็นเกมเอาไว้สร้างรถสร้างหุ่นยนต์สร้างอะไรแต่เราไม่ใช่อย่างนะครับผมเราจะเอามาสร้างบ้านนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาโชว์ศิลปะขั้นสุดยอดให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับผมตอนแรกผมว่าจะชวนเพื่อนมาวาดแข่งกันนะครับผมแต่รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่ว่างนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้ากันแล้วกันนะครับผมถ้ามันมีนะฮะเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาวาดด้วยแล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะวาดอะไรเดี๋ยวทุกคนก็คอยดูรับชมกันนั่นเองนะครับผมบอกกันเลยดีกว่านะครับผมผมจะวาดตัวละครใน Among Us นะครับผมจะเป็นหน้าตายังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวตอนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมของกันเองนะครับผมเราต้องวาดตรงที่พื้นนะเพราะว่าเกมนี้มันไม่สามารถลอยได้นั่นเองนะครับผมเราต้องวางที่พื้นแล้วก็เอามาให้มันเป็นแนวตั้งครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันถ้าใครยังไม่รู้นะเอาละก่อนอื่นเนี่ยเตรียมบล็อกนะครับผมเราต้องหาบล็อกที่มันค่อนข้างที่จะ smooth นี่ฮะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่สวยนั่นเองนะครับผม บล็อกนี้ smooth ป่าวะเดี๋ยวเราจะลองทาสีดูนะฮะนี่ไงมันนี่คือมันเครื่องทาสีนะฮะผม สวยป่าวะ เฮ้สวยไหมท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองอีกบล็อกหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมว่า เดี๋ยวผมขอลองบล็อกนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าอันบล็อกไอ้นั่นกับบล็อกไอ้นี่อันไหนจะสวยกว่ากันนะฮะเอาเป็นอ๋อไอ้นี่ทาสีไม่ได้เหรออ๋อทาได้นะฮะโอ้แต่ไม่สวยว่ะท่านผู้ชมผมว่าเอาบล็อกเอาบล็อกนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยเอาบล็อกนี้แล้วกันนะครับ เอาละขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องวางฐานมันก่อนแล้วกันนะครับผมมองเขาเรียกว่าวางกรอบนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราต้องวางก่อนนะครับผมเอาสัดส่วนที่ตามที่เราจะเอานะครับผมเราจะเอาตัวใหญ่ขนาดไหนเราก็วางวางไปนะครับ เท่านี้ก็น่าจะพอไหมท่านผู้ชม เอาละถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยขยายกันละกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูแบบก่อนนะ โอเคผมดูแบบมาเสร็จแล้วท่านผู้ชมผมดูแบบจากจอด้านซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการวาดจาก จากส่วนขาก่อนกันแล้วกันนะครับผมเราจะเป็นขาข้างข้างไหนวะเอาไปขาด้านขวาก่อนกันแล้วกันนะครับผม เอาละตอนอื่นน่าจะต้องใช้สีดำในการระเรงเป็นเส้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะวางโครงสร้างก่อนนั่นเอง นี่นะฮะมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย <laughs> ทำไมเป็นงี้วะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินสิต้องดูจากผมวาดก่อนสิ เอามันเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแปดช่องนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ ฮันเน่ เฮ้ยกำลังเป็นวันท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เละแล้ว ใกล้เละแล้วนะครับผมเอาละโอเค เอาเราก็ต้องขึ้นแบบมั่วๆซั่วๆไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม มันสวยไม่สวยก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเพราะว่ามันไม่น่าสวยหรอกนะครับผมผมก็วาดไม่ค่อยจะเก่งซะด้วยเดี๋ยวจะโชว์ศิลปะเกรดเอให้ทุกคนดู ผมไม่อยากจะคุยเดี๋ยวขอคุยหน่อยแล้วกันนะครับผมศิลปะในสมัยก่อนนะในการโบราณกาลนะมานานมาแล้วนะครับผมผมก็ได้ทำการมันนานอะไรขนาดนั้นนะฮะ <laughs> นานมาแล้วเนี่ยผมก็ทำการวาดภาพในตอนประถมเนี่ยโอ้โห ได้ระดับ top top นะครับผม top อะไรล่ะ top ห้องนะครับผมไม่ใช่เล่นผิด ก็บอกว่า top top ที่โหลนะฮะเอาละเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนเดี๋ยวผมก็ดูไปด้วยนะกันนะครับผมผมก็ดูภาพด้านซ้ายนะแต่ทุกคนไม่ทุกคนไม่เห็นหรอกนะครับผม โอเคท่านผู้ชมผมเสกออกมาแล้วนะครับผมมันคือส่วนของเวิร์กช็อปนี้ผมสร้างเองนะท่านผู้ชมเฮ้ทำเป็นคุยเวน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะบินดูข้างบนแล้วกันนะครับผมมันมันหันยังไงนะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ขับนานผมก็ลืม มันมันหันยังไงวะ โอเคหันประมาณนี้โอ้ยมันจะไปไหนมาไหนได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลนี่ซ้ายนี่ขวาโอเคนี่เดินนี่ถอยหลังนี่เดินนะโอเค มามาบินดูก็แล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะจะดูในส่วนของขานะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกผมมาบินดู เราสามารถลุกออกก็ได้นะท่านผู้ชมเรือลำนี้มันค่อนข้างที่จะ โอ้โห Amazing มากๆเลยครับผมเห็นไหมมันไม่คว่ำนะครับเกมนี้ถ้าทำไม่ดีมันจะคว่ำนะท่านผู้ชมมันจะทำให้ มันจะทำให้อย่ารถมันคว่ำนะครับผมไม่ได้สร้างให้ดูหรอก โอเคส่วนต่อไปเราต้องขึ้นในส่วนของน่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้มันน่าจะสั้นเกินไปหรือเปล่าวะ เตรียมตัวนี้มันก็ไม่น่าจะสูงมากนะเดี๋ยวผมขอไล่ขึ้นมาก่อนแล้วกัน เอาละมันคือการคำนวณด้วยความมั่วซั่วตัวเหล่นี่แหละเอาโอเค มันสูงเกินไปวะ น่าจะสูงเกินไปนะครับผมเอาประมาณตรงนี้โอเคคาดเดาล้วนๆนะผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ ประมาณนี้ใช่ไหมน่าจะโอเคนะตรงนี้ขากว้างเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะมันต้องเท่าๆกันไม่ใช่เหรอหนึ่งสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคนับโคตรมั่วเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคตรงนี้หก เอ่อตรงนี้จะเป็นขาด้านซ้ายใช่ไหมเออตรงนี้ด้านซ้ายครับผม เอาละขึ้นในส่วนของดวงตากันเลยดีกว่านะครับผม จะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ตรงนี้ใช่ปะได้ไหมวะโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดวงตาไม่ต้องใหญ่มากครับ ประมาณนี้ปึ๊บแล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เจ็บเจ็บ เจ็บโอเค เฮ้ยมันกลมวะมันกลมปะโอเคไม่ได้ตรงนี้แล้วก็หนึ่ง สองสาม แล้วก็ แล้วก็ยาวมาตรงนี้ชึบ ฟึบโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะมันมันสั้นเกินนะผู้ชมใช่ไหม โอเค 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 เสร็จแล้วนะครับผมในส่วนของลูกตานะ เอ่มในส่วนต่อไปเราต้องส่วนทำส่วนของกระเป๋านั่นเอง เพราะว่าปลาเก๋าเนี่ยมันไม่ได้ทำยากมากครับผม เดี๋ยวเราต้องสร้างไอ้บล็อกนี้เพิ่มก่อนนะครับผม รู้สึกว่าจะไม่พอนั่นเองนะฮะ ทำไมเราสร้างไม่พอวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ได้ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ปลาเก๋านี่ก็น่าจะอยู่ในส่วนของใต้นี้ก็พอนะฮะ แล้วเอาทำไมสร้างไม่ติด อ๋อ คลิกขวามันคือเอาออกนี่เอง เอ่อ ปลาเก๋า ปลาเก๋า เอาแบบเท่ๆเปล่า เดี๋ยวจะทำเท่ให้ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ว่าเราไม่เท่มันทำยังไง เอาแบบธรรมดาดีกว่า <laughs> ขี้เกียจทำแล้วอ่ะ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย นี่ ปลาเก๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเติมไอ้นี่ให้ด้วยกันนะครับผมนิดนึง ทำเป็น อ่า อืม เขาเรียกว่าอะไร นี่ ตรงนี้ เอ้ย นี่แหละ นี่แหละ ไม่ใช่ทำเป็นชื่อผมดีกว่าท่านผู้ชม เอาเป็นตัว B นะครับผม เป็นตัว B นะ ตัว B มันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ทำไมปลาเก๋ามันเล็กจังเลย นี่เราได้ตัว B แล้วนะครับผม ตัว B เหินแน่แน่อย่าผวนนะ อย่าผวนนะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าอย่าผวนนะ อย่าไปผวนเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะ <clears throat> เอาละ ต่อไปเนี่ย เราจะทำ ผมอยากทำเป็นชุดใส่ไดโนเสาร์จังเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงนะครับผม เอา เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่าจะทำยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน เอาเป็นฟันนะครับผม เอ๊ะ ฟันไดโนเสาร์นี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย ประมาณนี้เหรอวะ ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ What? นี่เหรอ นี่เหรอ เฮ้ย มันทำไม่ได้ <laughs> มันทำไม่ได้ อ่ะ เอาเป็นชุดธรรมดากันแล้วกันนะครับผม เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค ท่านผู้ชม เราก็ได้ในส่วนของความคร่าวๆกันแล้วนะครับผม ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะกัน นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราก็น่าจะต้องทำการลงสีนะครับผม เพราะว่า เราก็น่าจะต้องระบายสีแหละให้มันสวยงามนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาเป็นโทนสีอะไรดี ผมชอบเป็นสีแดง เดี๋ยวผมขอระบายดูก่อนนะครับ เพราะผมว่าสวยไหม เออสวยดีนะ โอเค ผมชอบสีแดงว่ะท่านผู้ชม เอาสีแดงก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนลงสีเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็กลับมาตอนเก็บเงาก็แล้วกันนะครับผม แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้า time lapse กันเลยดีกว่านะฮะ ไป let's go อมเดี๋ยวนะ ตรงนี้เราน่าจะต้องใส่สีขาวไว้ปะ มันถึงจะเท่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องดูก่อนนะนะครับผมว่าจะเท่ปะ เอ้ย เท่เท่เท่สวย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 นะฮะ เอาละส่วนต่อไปเนี่ย ผมคิดว่าดวงตาเนี่ยมันจะทำยังไงล่ะเนี่ย What ดวงตาจะทำไงอะ ประมาณนี้เหรอ ใช้ประมาณนี้เหรอ เพิ่มเพิ่มแล้วก็เป็นประมาณนี้ ชึบชึบชึบ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะฮะ ทำไมไอเรามันก็สร้างไม่มีศิลปะในหัวสมองเลยนะ ตอนนี้มันตื้อมากเลยนะ ฉันคิดอะไรไม่ออกเลยนะตอนนี้เนี่ย ก็ได้สีอะไรก็ต้องสร้างไว้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันไม่สวยเราก็ค่อยแก้สีใหม่ก็แล้วกัน <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เอาไปสีขาวหมดก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่ารู้ทรงแล้วว่าไม่น่ารอดนะฮะ ถ้าไม่ใช้สีขาวทั้งหมดมั้งนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม ตรงนี้มันเป็นหน้ากากไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ดวงตาไม่ใช่เหรอ เออ ทำเป็นสีขาวอย่างนี้ก็ได้นี่ อ่าแคร์แคร์เสร็จแล้ว แล้วก็ไอ้หมวกนี่ผมไม่เอาดีกว่านะผู้ชม เดี๋ยวผมขอโละทิ้งกันแล้วกันนะครับผม เพราะว่าหมวกนี่มัน <laughs> มันไม่สวยนะฮะ แล้วผมอยากทำเป็นหางอ่ะไม่ต้องผู้ชม ผมอยากทำเป็นเขาอ่ะ ผมอยากจะทำเป็นเขาแต่ผมทำไม่เป็น มันทำยังไงล่ะเนี่ย ลองดูไหม เดี๋ยวผมขอลองดูสัก ห้านาทีก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมกลับมานะ นี่ มีพลาสเตอร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมดูดิ อย่างเท่ อย่างเท่ ในส่วนของใส่รองเท้าให้ด้วยไหม เดี๋ยวเราจะทำเป็นรองเท้าให้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอหาสีดำก่อนแล้วกันนะครับ ผมเท้าก็จะเอาประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย นี่แหละ แล้วก็ทำอย่างนี้ ฮันแน่ มัน มันแปลกๆเว้ย ไม่เอาดีกว่า รองเท้าไม่ต้องมีดีกว่าแล้วครับผม มันแปลกๆว่ะ ดูทรงแล้วมันเป็นแปลกๆนะครับผม โอเค ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้านี่เนี่ย วางลงพื้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นเครื่องนี้แล้วกัน เอาเครื่องนี้มาดิ เออ มาแล้วนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะเอา ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมว่า ภาพนี้มันต้องเป็นลายนอนอย่างนี้แหละท่านผู้ชม เพราะว่า เราไม่ได้สร้าง มันต้องสร้างขึ้นมาเหนืออย่างเงี้ยนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ย มันต้องสร้างขึ้นมาเหนือบล็อกอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะทำการตัดบล็อกล่างออกนะครับผม มันถึงจะใช้เครื่องเชื่อมเนี่ยเชื่อมได้นะครับผม รู้สึกว่าเราจะลืมสร้างให้มันขึ้นมาเหนือนะครับผม มันก็ มันก็นับว่าเป็นบล็อกติดพื้นไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ยาน ยู เอฟ โอ บินขึ้นดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำไม่ได้นั่นเอง โอเคเดินหน้าไปครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูมุมสูงก็ได้นะฮะ <laughs> นี่คือผลงานของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราถ่ายภาพหน้าจอกันสักครู่นะฮะ โอเค นี่คือภาพแรกของเรานั่นเองนะครับผม สวยไม่สวยก็ตามนั้นนะฮะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามี อี พี หน้านะครับผม จะเอาเพื่อนมา วาดนั่นเองนะผม เดี๋ยวเราจะมาวาดแข่งกันนะครับผม ชิงเงินรางวัลหนึ่งบาทนะ <laughs> เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับผม อาจจะมีนะฮะ ถ้าผลตอบรับดีนะ บ๊ายบายครับ